นี้ค่ะ
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นน้องๆทำกันเอง ส่วนมากอายุก็คือตอนนี้ก็อยู่ประมาณป .ห้า ป .หก ทำกันใช่ไหมพี่ประถมกันอ๋อ แล้วใครใครเป็นคนเทรนชงให้คะ
อืมก็เมื่อก่อน ตอนก็เป็นคุณครูค่ะ
อ่าฮะ เป็นครูใช่ไหม
เดี๋ยวนี้พอชงได้ก็ต้องชงเลยค่ะ
กลายเป็นว่ารุ่นพี่สอนรุ่นน้องเหรอ
เอาไปไปเล่นกัน
อ๋อ เจ๋งเจ๋งเก่งมากครับลูก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวกระเป๋าเยอะดีกว่า
แล้วส่วนมากลูกค้าชอบสั่งอะไรอ่ะ
ก็เป็นคาปูชิโน่
คาปูชิโน่
คาปูชิโน่เหรอ
มันเป็น
อืม เก่งมากป .ห้า ได้แค่นี้ก็ได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้ว <laughs> และที่นี่เปิดกี่โมงกี่โมงคะ
ปะปะพาน้องไปเดินเล่นปะ
เปิดก็มันแล้วแต่พวกหนูมาโรงเรียนนะคะ
ประมาณ
อ๋ออ่ะตอนนี้เราเลิกเรียนเราก็ต้องมาอยู่เฝ้าร้านเหรอ
อันนี้วันนี้เขาไม่ได้เรียนกันค่ะเขาปิด ค่ะเขาปิดพักค่ะ เพราะมีโรคค่ะ
อ๋อ อ๋อโควิดอะนะ
เป็นมือเท้าปากค่ะ
เอาเหรอครับอืม
โรคระบาด
อืม
เขาเลยให้พักสามวัน
ให้พักสามวัน
อะไรก็วิ่งไปด้วยแล้ว
ก็เสาร์อาทิตย์ด้วยก็เป็นห้า
อ๋อ แล้วที่นี่เปิดทำมานานหรือยังอะลูก
ก็ ประมาณเป็นปีแล้ว
เป็นในนามของโรงเรียนหรือว่าไงคะ
เป็นในนามของโรงเรียนค่ะเป็น
โรงเรียนเลย อืม
เป็นโรงเรียนเป็นแบบหารายได้ระหว่างเรียนให้สอนเพิ่มด้วย
อ๋อ โอ้ดีจังเลยลูก แล้วอย่างนี้เราเรามีเพื่อนทำกันอยู่เยอะไหมเราแบ่งเวรกันยังไงอะพี่อยากรู้อะ
ก็แบ่งเวรมาทำเหรอคะ
อืมอืม
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดแต่ว่าก็มาทำรวมๆกันก่อน
ก็ช่วยช่วยกันทำก็แล้วแต่คุณครูเขาอะนะอืม
แล้วแต่
น่ารักมากลูก
ไป ไป